สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Naphattra Channel
Channel วันนี้นะครับเมื่อเช้าเราก็ไปแมคโครมานะครับ ซึ่ง ตอนแรกอะตั้งใจว่าจะไปหาไดฟูกุช็อกโกแลตดูไบแต่ว่า
ใช่ ช็อกโกแลตดูไบ แต่ว่ามันหายากมากค่ะทุกคนเราไปทั้งหมดสองสาขาเนาะ
ใช่ไปสองสาขาไม่มีเลยครับ เพราะว่าของขาดก็เลยไปเจอตัวนี้นะครับ
ใช่ เขา ใช่
เป็น
เค้กกล้วยหอมครีมชีสนะคะได้ราคามา 89 บาทนะคะแล้วก็เป็นช็อกโกแลตดูไบ อันนี้เป็นของ dunkin นะคะได้ราคามา 59 บาทนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองชิมนะคะว่ามันอร่อยไหมนะคะทุกคน
เดี๋ยวก่อนอื่นขอชิมเค้กกล้วยหอมก่อน
ค่ะเรามาชิมเค้กกล้วยหอมกันก่อนนะคะทุกคน อันนี้ชิ้นใหญ่มาก โอ้ย หอมมากเลยค่ะทุกคน ดูค่ะทุกคนครีมชีสจุกๆนะคะ
ครับบ่งบอกถึงความอ้วนได้ดี
เอาชิม ใช่ หอมจริงๆหอมมากเลยนะ เดี๋ยวชิมก่อน นี่ ดูข้างใน texture มันนะคะ
เป็นไงไม่เห็นพูดถึงอยู่นะ <laughs> เป็นไงบ้าง
ลองชิมเลยนะ
แล้วกินคนเดียวด้วย
อร่อยมากทุกคนนัวมากครีมชีสนัวมากนะคะ หอม อร่อยลงตัวไม่หวานมากนะคะทุกคนอ่ะลองชิม หอม
อันนี้ก็คือเป็นชีสเหรอ
ครีมชีสใช่
ตรงนี้ขาวๆเนี่ยนะ
ใช่
ข้างบนมีช็อกโกแลตชิพใช่ไหม อ่า
อร่อย อร่อยเลยแหละ ไม่หวานมาก ครีมชีสอร่อยลงตัว
มันหอมอ่ะ
หอม ซื้อมากินก็คือไม่ผิดหวังนะคะอร่อยนะคะทุกคน
แต่รอบหน้าต้องหาไดฟุกุ
ใช่
ช็อกโกแลตดูไบให้ได้นะ
ใช่แล้วก็ได้รู้
นี่ไปมาสองสาขาไม่มีนะ
เห็นรีวิวใน TikTok ว่าอร่อยนะคะเราก็เลยซื้อมากินมาชิมดูนะคะว่าอร่อยจริงไหมก็อร่อยสมคำล่ำลือนะจ๊ะ
ตอนนี้ใครเดินมาเคาะประตูเหรอ
ทำไม
<laughs> ตอกตอกตอก
<laughs> ใน TikTok เขารีวิวกัน ชิมหลายคำอันนี้ไม่เรียกว่าชิมแล้วนะคนเรียกว่ากิน
สงสัยน่าจะหิวไม่ได้กินข้าวมาแต่เช้า
โอเค รวมๆก็คืออร่อยนะคะทุกคนไปหาซื้อกันนะคะ
แล้วก็ ซื้อมา2กล่องนะ
89 บาทนะ อร่อยหอมหวานลงตัวไม่หวานมาก คนไม่กินหวานก็คือกินได้นะ แต่กินไปหลายคำแล้วเนี่ย
ก็คือจะกินให้อิ่มเพราะงั้น
<laughs> อร่อยอ่ะ ครีมชีสคืออร่อยมาก ดูครีมชีสนะคะทุกคน มันก็ใส่ให้มาจุกๆเลยอ่ะ อร่อยเลยอ่ะ อร่อย โอเค เดี๋ยวมาชิมช็อกโกแลตดูไบกันนะคะของ dunkin นะคะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เป็นรูปหัวใจนะคะ ราคา 59 บาทนะคะทุกคน เราได้มาจากหน้าแมคโครนะคะ ขายอยู่หน้าแมคโคร
ช็อกโกแลตรูปทรงก็จะเป็นรูปหัวใจแล้วก็
ใช่
เหมือนคล้ายๆเป็นเพชรเป็นรูปเพชรหัวใจเลยเนาะ ทำไมเขาถึงเรียกว่าช็อกโกแลตดูไบอ่ะ ไม่รู้
ก็มาจากดูไบป่ะ
แล้วมันแตกต่างกับช็อกโกแลตอย่างอื่นยังไง
อันนี้ไม่ได้มาจากดูไบมาทำที่ไทยนี่แหละ แต่ว่าต้นตำรับนั้นมาจากดูไบเนาะ
อ๋อเมื่อกี้
อันนี้เป็นรส
เอาเมื่อกี้กับหัวดีกว่าอยู่ดี
อันนี้เป็นไส้พิสตาชิโอ and peanut นะคะทุกคน เปิดดูแบบหน้าตาเป็นพิสตาชิโอ แล้วก็เป็นอะไรที่ อ๋อลืมเก็บพลาสติก นี่
เราบีบครึ่งหนึ่งได้ไหม
หน้าตาเป็นอย่างนี้ ใช่ มันต้องบีบค่ะทุกคน โอ้ย มันไม่ครึ่งแล้วล่ะเธอดูสิ ไส้จุกๆเลยอ่ะ อันนี้เป็นถั่วอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร
พิสตาชิโอ
พิสตาชิโอ ใช่ทุกคน อันนี้เป็นกินครั้งแรกของแนนเลยนะ เห็นเขารีวิวเหมือนกันเยอะแยะ ไม่เคยได้กินกับเขาเลยอ่ะ ไปหาซื้อเซเว่นก็ไม่ค่อยมีเนาะ
เซเว่นก็ ของน้อยครับแต่ก็ยังมีอยู่
อันนี้เป็นของ dunkin นะคะทุกคน 59 บาท อ่ะ คนละครึ่ง เรามาชิมดูนะคะ
โหยหอมมาก
หอม หอมถั่วพิสตาชิโอนะคะ
อืม
อันนี้ใส่พีนัทด้วย
หอมถั่วมาก
กรอบ กรอบอร่อย ช็อกโกแลตก็ ลงตัว
มัน
ได้กลิ่นพีนัทอาจจะได้กลิ่นพีนัทกบของกบถั่วพิสตาชิโอไปหน่อยนึง
มันจะกรึบ
แต่เต้นเขาเรียกเส้นคุณาฟ่าเหรอใช่ไหมฟิล์ม
ใช่ใช่
ที่ก็คงตัวคือกรอบอ่ะอร่อย หาซื้อง่ายนะทุกคน
ที่ดันกิน
ดังกินนะคะ
ต้องกินคำเล็กๆใช่ไหม
มันเหลือไหนจะหมดแล้วนะ
เพื่อที่จะสัมผัสรสชาติที่แท้จริงขอ
ทุกคนมันอร่อยมาก
งช็อกโกแลตอะไรวะเปรู
เอ๊ะ
<laughs> ช็อกโกแลตอะไรนะดูไบ
บูไน ดูไน
อะบรูไน
ดูไบ
อ๋อดูไบ
ถูกแล้วค่ะทุกคน
หมดแล้ว
อยากให้ทุกคนชิมลงเลยว่ามันกรอบแล้วมันอร่อยลงตัว
ต้องสุดนิ้วเลย
อร่อยอ่ะ ขออนุญาตกินหมดชิ้นเลยนะ
หมดแล้วนะครับทุกคน อันนี้เดี๋ยวเราจะไปให้
ซื้อมา2 ชิ้นนะ
อันนี้อยากจะไปให้
อันนี้ไปฝากแม่นะคะ
ทุกคนชิมในบ้าน
ใช่ว่าอร่อยอ่ะ
ว่ารสชาติเป็นอย่างไรอะ แต่อันนี้ ถ้ากินหนึ่งก้อนเต็มๆก็น่าจะไม่ต้องกินข้าวเย็น
ใช่ใช่ว่าอิ่มมาก
เมื่อกี้กินไปคำเดียว
แต่ว่าราคา 89 บาทถือว่าคุ้มไหม คุ้มนะทุกคน
<laughs>
ถือว่าคุ้มนะ
ขอชิมหน่อย กินไปคำเดียวเองเลย
ครีมชีสคืออร่อย นัวมาก ลงตัว ชิ้นใหญ่มากทุกคน ดูในกล้องอาจจะชิ้นเล็กแต่ว่าในจริงๆแล้วมันชิ้นใหญ่มาก ตามหาซื้อนะคะแมคโครค่ะ
เป็นของ
อันนี้ของ ช็อกโกแลตดูไบของดังกินนะคะ
เค้กกล้วยหอมใช่ป่าวะ เออเค้กกล้วยหอมครีมชีสเค้กกล้วยหอมครีมชีสหาซื้อได้ที่แมคโครนะครับ
โคนะคะ 89 บาท อันนี้เป็นช็อกโกแลตดูไบนะคะ ของดังกินนะคะ ราคา 59 บาทก็ถือว่าโดยรวมก็อร่อยนะคะทุกคน กรอบอร่อยช็อกโกแลตก็หวานลงตัวนะคะ
เดี๋ยวรอบหน้าเราต้องหาซื้อ
เดี๋ยวรอบหน้าเราจะหาซื้อ
ไดฟูกุ
ไดฟุกุช็อกโกแลตดูไบในแมคโครนะคะ ซึ่งวันนี้เราตามหากันแล้วมัน
มันไม่มี
หายากใช่ มันไม่มีขายใช่
ของ
ไม่มีของอ่ะ แล้วแบบน่าจะซื้อกันเยอะทุกคน ช่วงนี้มันเป็นกระแสแล้วอยู่นะคะ ก็ซื้อตัวนี้มากินกันก่อนก็ได้นะคะทุกคน
โอเค คลิปวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้เนาะ
ใช่มาชิมให้ดูนะคะ ก็คือซื้อมาก็ไม่ผิดหวังนะคะ ไปตามหาซื้อกันนะคะทุกคน
ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง
ใช่ค่ะ ถ้าอยากให้เรารีวิวหาอะไรมากินเนี่ยบอกเราได้นะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เจอกัน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ